สวัสดีค่ะวอกวันนี้ของไอนะคะก็จะพาทุกคนไป1วันนะคะกับการไปสอนพิเศษวันเสาร์ของไอค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Oh. Blur and fade Every oh, turn A new oh, path the made The sun dips what? low Beyond the doors นี่นะจ๊ะแต่ว่าที่สอกค่ะนี่ค่ะรอบที่สองค่ะ,ครเ,รคะเราจะเริ่มกันเลยนะคะซ้อมงอาน,น,องอนองขอบคุณน้ำจากน้องอาริสค่ะยิ้มหวานหวานหนึ่งทีให้โชกุนสวยมากยิม้มให้ใครนะโชกุนโอเคอย่าลืมไปดูด้วยนะ นี้นะคะก็สอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กําลังเดินทางกลับบ้านตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงแล้วนะคะฝนฟ้าก็จะตกแตะเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะตอนนี้นะคะก็กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสําหรับวันนี้นะคะก็จะมีการซ้อมงานการแสดงวันพ่อรอสิบแล้วก็การแสดงวันแม่อาจจะต้องซ้อมแบบรีบๆี่เพราะว่าเวลาซ้อมมีแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะนะคะ,นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนาฏศิลปวิทยาด้วยนะคะวันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย